เรามาอธิษฐานในภาพรวมด้วยกันเลยนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลานี้อีกครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าเรามีโอกาสได้พูดคุยกับพระเจ้าเรามีโอกาสได้ระบายความในใจของเรากับพระเจ้าสิ่งที่เราต้องเผชิญแม้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าพระเจ้าทรงรู้และพระเจ้าก็ทรงเห็นพระเจ้าเห็นถึงภัยที่เราต้องเผชิญและจากพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าปัญหามันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยภัยที่เราต้องเจอไม่ใช่เรื่องใหม่เลยผู้คนในอดีตก็เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้มาแต่ว่าสิ่งที่เขาสอนเราเป็นประสบการณ์ที่เราจะยึดได้นั่นก็คือว่าเมื่อเขามีภัยเหล่านี้ เขาเลือกที่จะมาพึ่งพาพระเจ้าและในช่วงเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานทั้งเผื่อตัวของข้าพระองค์เองและก็อธิษฐานเผื่อบรรดาประชากรของพระเจ้าคนที่กำลังเจอกับภัยของกับดักของมารซาตานมารต้องการทำให้เราล้มลงมารต้องการทำให้เราเลิกเชื่อมารไม่ต้องการให้เราเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงช่วยให้เราพ้นจากกับดักทั้งปวงและข้าพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือบรรดาคนที่กำลังทุกข์ใจคนที่กำลังท้อแท้ใจคนที่จิตใจของเขามันห่อเหี่ยวคนที่ร่างกายของเขามันต้องระทมทุกข์ขอพระเจ้าได้ทรงช่วยให้เขาพ้นจากสิ่งเหล่านี้และข้าพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรอยู่เหนือคนที่ถูกลืมเราเขาอาจจะถูกลืมจากมนุษย์ต่อให้เป็นมนุษย์ทั้งโลกก็ตามแต่ว่าเขาอะไม่ถูกลืมจากพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ลืมเราพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราขอให้เขามั่นใจว่าเขายังคงเป็นคนสำคัญและเป็นคนมีค่าของพระเจ้าเสมอและข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อคนที่ หัวใจแตกสลายคนที่ชีวิตของเขาอะเหมือนภาชนะที่แตกไปแล้วแหลกไปแล้วแต่ว่าทุกสิ่งที่มันเสียไปแล้วอะพระเจ้าองค์นี้สามารถรื้อฟื้นขึ้นมาได้พระเจ้าจะทรงเยียวยาพระเจ้าจะทรงกอบกู้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรให้ใจของเราจะได้รับการเสริมกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้าและข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อคนของพระเจ้าที่เวลานี้เขาอาจจะได้เจอกับเสียงซุบซิบนินทามากมายคนที่ไม่เข้าใจเขาคนที่เข้าใจผิดเขาแท้จริงแล้วแม้แต่ตัวของพระเยซูคริสต์เองอ่ะพระองค์ก็ยังไม่พ้นกับคำซุบซิบของผู้คนขอให้พระเจ้าได้ทรงช่วยเราให้เราเลือกที่จะฟังเสียงที่ถูกต้องที่มาจากพระเจ้ามากกว่าเสียงที่ไม่ถูกต้องที่คอยทำร้ายแล้วก็ทำลายกำลังใจของเราและข้าพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือคนที่มีความกลัวความเชื่อเท่านั้นสามารถที่จะเอาชนะความกลัวได้ถ้าเวลานี้คนของพระเจ้ากำลังหวาดกลัวขอให้เขาได้มีความเชื่อในทางของพระเจ้าและความเชื่อนั้นน่ะจะทำให้ความกลัวน่ะต้องถอยออกไปและข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อคนที่กำลัง ถูกคิดร้าย ถูกศัตรูกำลังทำร้ายขอพระเจ้าได้ทรงพลิกสถานการณ์และขอพระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนเหตุร้ายให้กลายเป็นดีขอพระเจ้าได้ทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ในช่วงเวลานี้และขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลืออย่างเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละกรณีแต่ละภัยที่พี่น้องของข้าพระองค์ต้องเผชิญขอให้เขาได้รับการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ลูกจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ